เอาเอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับ อ่ะงาไม้เลี้ยวเบี้ย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยเด้อ กลับมาพบกับจ่าอีกแล้วนะจ๊ะ กับช่องจ่าเอี้ยง Channel นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะมานะครับ กลับมาหาจองหนึ่งกันนะครับเพื่อนๆ หลังจากร้องเกมใหม่โอ้โหไอสัตว์ไม่รอด ไม่ work ว่ะเทียบไม่ได้เลยกับมาจองนะครับหนึ่งนะหนึ่งไม่ใช่สองนะสองก็เพิ่งโดนแดกมานะครับวันนี้ทุนหลักร้อยอีกแล้วห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับเออทุนน้อยแบบนี้สบายเลยช่วงนี้จองหนึ่งแต่จะเล่นแบบไหน bet เท่าไหร่นะครับตามดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับส่วนเรื่องกลุ่ม Lucky Time ที่จะแจ้งแล้วนะครับแจ้งมาแต่หลายครั้งหลายคราแล้วนะครับก็ง่ายๆเลยแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยนะครับสามแรกลักพี่จี้พี่พี่นะครับแล้วก็โจ๊กเกอร์เออเอาเป็นว่าใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วมานะครับเล่นเกมดีกว่านะครับเดี๋ยวค่อยพร่ำเรื่องกลุ่ม Lucky Time นะครับยังจ่ายอยู่ไหมจองหนึ่งหลังจากไม่ได้แตะเลยนะประมาณอาทิตย์กว่านะครับลองดูลองดู นะครับเกมใหม่ไม่รอดเลยนะครับ
五条。
เกมอะไรวะไอ ฟุตตี้แคนดี้เออนะครับเล่นยาก มาปั่นที่จองดีกว่า แต่จองสองนี่ก็เฮี้ยนะนะครับเพิ่งโดนแดกมา
东园一点红。
ที่ผ่านมาจองหนึ่งท่วมเยอะท่วมมากโอ้โหนะครับ มาเนี่ยโดยเฉพาะเบสสามสิบลองดูกูปรับขึ้นเลยนี่ยังไง
二条。
โอ้โหโดนอีกแล้ว พันสามอีกแล้ว
二条。
โอ้โหสี่เหลี่ยม อือหือดูดิ ดูดิไม่เล่นมึงเสียใจตาย โอ้โห พันห้ากำไรพันหนึ่งเลิกได้เลยนะเนี่ย โอ้แต่เกมแม่งเพิ่งเริ่มไงเบสสามสิบอีกแล้ว โอ้โหบั๊กชัวร์ๆเกมใหม่ครั้งแรกก็เบสามสิบนะแตกงอกเหมือนกัน
二条。
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
二条。
แม่งเอ้ยแต่ว่ากำไรพันหนึ่งแล้วนะแต่ว่าเกมเพิ่งเริ่มไง เดี๋ยวลองดูกันอีกสักตั้ง คิดผิดคิดถูกกันเนี่ยมันจ่ายมาแล้วแท้ๆกูว่าเดี๋ยว แม่งกูว่ามีสิทธิ์หมดเลยเนี่ยโอ้โหดูดิเบสิบ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มดูดคืนแล้ว
东园一点红。
ต้องเหยียดเกียร์หมุนน้ำเบ็ด
东园一点红。
หัวเสียด้วยเมื่อคืนไอสัตว์แมนยูแพ้โอ้โห ครึ่งแรกแม่ง เล่นดีกว่าเยอะนะครับจบแม่งไม่คมเอง แดง
二条。
สองขีด มาลองดู โดดห้าสิบไม่โดดไม่ใช่สไตล์จ่าเอี้ยงนะแจ๊นะแจ๊ สี่เหลี่ยมแดงแปดร้อยโอ้โหค่าสี่เหลี่ยม โอ้โห บวกพันห้าแล้ว โอ้โหถอยดีไหม ถอยดีไหมพวกมึง โอ้เพิ่งสามนาทีเองอะ โอ้แล้วดากูอีกได้รีบชิงอีก โอ้บวกพันห้าแล้วสวยมาก อือหือ เบ็ดร้อยลองดู ลองดูลองดูนะครับลองดู นี่สไตล์กูอยู่แล้ววัดกันไปเลย ลดหน่อย <laughs> แม่งหายไว มาเวทห้าสิบก็ยังก็ถือว่าสูงอยู่ นี่ นี่มาแดง แดงร้อยเก้าสิบห้าวายสามลาโอ้โหสี่พันสามโอ้โห โอ้โห สุดติงกระดิ่งแมวจริงโอ้โหลัคกี้ไทม์เอาอีกแล้ว กูมาปั่นตามเอวินแจ้งนะโอ้โหห้าพันยี่สิบ โอ้โหหัวสัสสัส โอ้โหทุน โอ้โหกำไรหกพันแล้วอะ โอ้โหแต่ว่า free game นะครับเดี๋ยวรอดูไม่เกินหกพันแล้วกัน อย่าได้ free game สักรอบมีสิทธิ์ถึงหมื่นเลยเนี่ย แต่ไม่ได้ก็ไม่ไรนะครับไม่เกินหกพันโอ้โหท่วมหรือท่วมยังไงแล้ว สอง free game ยังไม่ได้เฉียดอยู่วันนี้วันนี้ดูดิรอบนอกโอ้โห อะไรขนาดนี้ แจมอะไรขนาดนี้โดดอีก น้ำเบ็ด ดูเบ็ดร้อยดิ นี่มา หกพันสี่ free game ยังไม่เฉียดเลยว่ะ bet สามสิบดูดิมันชอบเข้า bet สามสิบช่วงนี้จองหนึ่ง ลองดูลองดู ปรับหน่อย มาไหมโอ้โหไม่มาหกพันถ้วน โอ้โห free game ไม่ลงไม่เป็นไรโอ้แตกนอกรอบแรก bet สามสิบนะครับเพื่อนแตกพันกว่า โอ้โหแล้วก็ได้แดงแปดร้อยแล้วช็อตเซอร์ไพรส์สุดๆแตกมาห้าพันกว่านะครับ bet ห้าสิบโอ้โห สะเดามากอีน้องใครไม่เล่นช่วงนี้มึงเสียใจตายกูบอกไว้จองหนึ่ง โอ้โหแตกดีมากๆนะครับเพื่อนๆในกลุ่มก็แตกกันเละเทะเลยนะครับในกลุ่มนอกจากแจ้งเกมแตกแล้วนะสมาชิกในกลุ่มเขาจะพูดคุยกันด้วยเหมือนใครเล่นคนไหนเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับ สมมติแอดมินยังไม่แจ้งเกมเราก็เล่นตามเพื่อนๆที่เขาแคปมาโชว์กันโอ้โหได้ทั้งขึ้นได้ทั้งล่องเลยเพื่อนๆกลุ่ม Lucky Time ดีมากๆนะครับเข้าครั้งเดียวอยู่กันยาวๆถาวรตลอดชีพไปเลยนะครับเพื่อนๆใครสนใจคอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยปักหมุดเรียบร้อยวันนี้ท่วมนะครับกำไร ห้ พันห้าร้อย ครึ่งหมื่นกันอีกแล้วนะครับสำหรับจองหนึ่งช่วงนี้ไม่ผิดหวังจริงๆอ่าก่อนจากไปฝากว่าเมืองกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ